สวัสดีครับอยู่กับผมมิกบ้านดอยนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาทำกับดักเบ็ดตกปลากันนะครับ ซึ่งในการทำกับดักเบ็ดตกปลาเนี่ยก็เป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านที่สืบสานกันมาอย่างช้านานนะครับ และวันนี้เนี่ยผมก็ได้มาอยู่กับมือหนึ่งในการทำกับดักแล้วนะครับ
โชว์หลักการทำงานของ กับดักเบ็ดตกปลานี่นะครับ ว่ามันเป็นยังไง แล้วก็มาเกี่ยวกับตรงนี้นะครับ พอปลามากินปุ๊บเนี่ยคือแบบ ปลามากินหรือว่ามากระตุกอะไรเนี่ยคือมันจะขึ้นมาเลยนะทุกคน ครับอยู่กับผมมิกบ้านดอยนะครับ และนี่ก็จะเป็น EP 2 ของ การเข้าป่าล่าหาปลานะครับ EP นี้คือ EP ที่ผมจะพาทุกคนมาทำกับดักเบ็ดนะครับ เป็นเบ็ดที่ทำเป็นกับดักเพื่อที่แบบจะไปดักปลาอะไรอย่างนี้ โอเค เราไปหาพี่ชายเรากันครับ บอกว่าเอามาประมาณนี้พอแล้วนะครับ ค่อยไปหาแบบไม้อะไรแบบนี้มาใช้ทีหลังนะตอนนี้เดี๋ยวเราจะหาเหยื่อนะครับ หาจับแบบ พวกตั๊กแตน นะทุกคน เดี๋ยวเราตามพี่ไปนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนแบบมาทำแบบขั้นตอนการทำแบบกับดักเบ็ดตกปลากันนะครับ มันดูกันว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้ผมแบบได้ทะลุช่องตรงนี้เข้ามานะครับ ข้างหลังผมเนี่ยก็จะเป็นแบบแม่น้ำอีกสายหนึ่งซึ่งชื่อว่าแม่ลุยโกลนะครับ นี่ อันนี้ก็ใหญ่ที่สุดแล้วในบ้านผม ถ้าข้ามไม่ได้มีหวังแบบ ได้ลอยไปตามน้ำแน่ อย่าดีกว่า นี่ครับเดี๋ยวเราเข้าไปหาพี่กัน โอ้โห นี่นะครับ ตอนนี้เรากำลังทำใหม่กันนะทุกคน เราต้องแบบดึงแบบเสกซากอะไรอย่างอะไรนะครับ ที่แบบว่ามาติดอยู่แถวนี้ โชว์หลักการทำงานของ กับดักเบ็ดตกปลานี่นะครับ ว่ามันเป็นยังไง โอเค ตรงนี้เนี่ยก็จะมีเป็นที่ล็อกอยู่นะครับ เอามาล็อกกับตรงนี้ แล้วก็มาเกี่ยวกับตรงนี้นะครับ พอปลามากินปุ๊บเนี่ยคือแบบ ปลามากินหรือว่ามากระตุกอะไรเนี่ยคือมันจะขึ้นมาเลยนะทุกคน หลักการทำงานของกับดักก็ประมาณนี้นะครับทุกคน ก็จะใส่เหยื่อลงไปนะครับ เหยื่อที่ใช้ก็จะเป็นแบบพวกแมลงนะ เป็นตั๊กแตนอะไรอย่างนี้ทุกคน ซึ่งที่เขาก็ได้จับมาเมื่อกี้นี่ อันนี้นี่เป็นเหยื่อชั้นดีเลยนะครับ เอาไปล่อปลาอะไรต่างๆ นี่ครับ เสร็จแล้วนะทุกคนหนึ่งหมาย ไม่ง่ายเลยนะผมบอกเลยไม่ง่ายเลยทุกคนกว่าจะได้แต่ละหมายเนี่ย โอเคครับทุกคนตอนนี้หมาย2ของเราก็ได้เสร็จลงแล้วนะครับ นี่หมายแรกของเราก็อยู่ตรงนี้ ตอนนี้เราได้มา2หมาย ตรงนี้เนี่ยคือแบบมันต้องมีปลาอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเนี่ยตรงนี้มันเป็นแม่น้ำสายเล็ก แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเป็นแม่น้ำสายใหญ่นะครับ ปลาใหญ่นะก็มีโอกาสที่จะขึ้นมาในตรงนี้นะครับ ผมคิดว่ามันขึ้นมาแน่นอนแหละ โอเค เดี๋ยวเราไปวางกับดักต่อกันดีกว่า ทางนั้นทุกคนนี่ต้องมุดอะไรอย่างนี้ไปเลยนะครับ โอเค เสร็จไป2หมายแล้วนะทุกคน แต่ละหมายก็ ใช้เวลาอยู่เพราะว่าในการทำแบบกับดักเบ็ดตกปลายักษ์เนี่ยคือมันไม่ได้ทำกันง่ายๆนะครับ อาศัยการแบบเดินเลาะ ริมฝั่งแทนที่จะข้ามน้ำไปนะครับ เพราะว่าน้ำเนี่ยคือมันเชี่ยวมากทุกคน เห็นอย่างนี้นี่ถ้าพัดลงไปแล้วก็ไปแม่น้ำใหญ่นี่ผมว่า สาหัสอยู่นะครับเนี่ย โอเค เดี๋ยวเรามาต่อหมายที่3นะครับ ตอนนี้คือฝนก็เริ่มตกลงมาปล่อยๆนิดนึงแล้วนะครับ ทุกคน ฝนเริ่มตกมาแล้ว แต่ถ้ามันตกหนักจริงเนี่ยผมว่าน้ำเนี่ยมันคงแบบจะหลากมาแล้วก็อันตรายแน่ๆนะครับ เราก็มาทำใหม่ที่3นะทุกคนนี่ หมายที่3ก็ หมายที่1หมายที่2ก็อยู่ข้างล่างก็ล้อริมฝั่งขึ้นมานะครับ ถ้าข้ามน้ำมานี่มีหวังได้ลอยไปกับน้ำแน่ นี่พี่เขาก็มีวิธีของเขานะครับ หมาย3ของเราก็รู้ล่วงไปได้ด้วยดีนะครับ แต่ตอนนี้ฝนเริ่มมาแล้ว นี่ฝนเริ่มมากันแล้วทุกคน ฮะ เดี๋ยวเราไปหมายต่อไปกันทุกคน ก็จะวางกันไปเรื่อยๆนะครับ ทางไป ภารกิจของเราก็ได้ลุล่วงเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วทุกคนตอนนี้คือ เบ็ดที่เราเอามาเราได้ไปวางหมดแล้วนะ โอเคได้สักพักนะครับ เราก็ มาเจอชาวบ้าน นี่คือด้วยความที่น้ำเนี่ยมัน ไหลแรงนะครับ ก็เลยทำให้ น้ำเนี่ยกัดเซาะแล้วก็เข้าไปในพื้นที่นา ซึ่งช่วงนี้เนี่ยต้นกล้ามันกำลังเล็กอยู่นะครับ ถ้าน้ำเข้าไปเยอะเนี่ยมีหวังแบบ เข้าเนี่ยจะตายแน่นอนเนี่ยเขาก็เลยต้องมากั้นน้ำไว้นะครับ อันนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ชาวนาต้องประสบพบเจอนะในฤดูที่น้ำหลากแบบนี้ หลังจากที่เราไปวางกับดักได้สักพักนะครับ ตอนนี้ก็ นั่งพักกันก่อน เดี๋ยวรออีกสักพักหนึ่ง แล้วเราก็จะไปดูกับดักกันนะครับ ตอนนี้ก็นั่งชิลอยู่กับพี่ เมื่อกี้ก็แบบ ได้ไปเอาดอกของเขาเรียกอะไรนะไม่รู้ไอ้พวกนี้นะครับ เป็นดอกของพวกนี้แล้วก็ มาเก็บไว้ส่วนหนึ่ง เราจะเอาไปทำกินกันทุกคน หลังจากที่เราแบบได้รอมาสักพักแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลองไปเช็คใหม่ดูนะ ตอนนี้ก็รอมาประมาณ1ชั่วโมง2ชั่วโมง ได้แล้วนะ เดี๋ยวเราลองไปเช็คใหม่กันทุกคนมาดูนะครับว่าจะโดนหรือเปล่า โอ้โหเห็นลางๆนะครับไม่โดน จังหวะนี้ยังไง ยังไงเอ่ย ยังไม่มีวี่แววนะทุกคน นี่ ยังไม่ได้ครับ ผมนะทุกคนตอนนี้ยัง ไม่ได้ หรือว่าเราต้องรออีกสักพักหรือไม่ก็มาดูพรุ่งนี้เลย ถ้ามาดูพรุ่งนี้ผมว่าโอกาสมันน่าจะเยอะกว่านะบางทีปลามันอาจจะกินแบบ ตอนดึกอะไรอย่างนี้นะตอนนี้ก็กลับขึ้นมาเช็คกับดักนะครับทุกคน ลองเช็คดู จะมีหรือเปล่า ตอนนี้ก็นั่งผิงไฟชิวๆนะทุกคนอีกสักพักเราจะกลับขึ้นไป ที่บ้านแล้ว เราดูนะครับว่าเย็นนี้ผมจะลงมาหรือเปล่าถ้าไม่ลงมาก็ เจอกันอีกทีพรุ่งนี้เช้านะ เอาละครับทุกคนคือ ได้เวลากลับแล้วนะ ผมคิดว่าเย็นนี้ผมน่าจะไม่มาแล้วเจอกันในอีกทีก็ พรุ่งนี้เช้านะครับถึงจะมาดูกับดัก โอเคกลับบ้านกัน กลับบ้านกันครับทุกคน ก็ลงมาระหว่างทางก็ชิวๆนะวันนี้ ถึงแม้วันนี้จะไม่ได้แต่ พรุ่งนี้ผมมาแน่นอนนะครับ ขึ้นมาถึงยังจุดเดิมที่เรามาเมื่อเช้าแล้วนะทุกคนเดี๋ยวแบบ เราจะเดินทางกลับบ้านกันแล้วนะครับ